สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกลับมาทำคลิปเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ ผมคังปากนํ้านะครับ เป็นไง มีกระดิ่งด้วยนะครับ มีกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้ในไลฟ์สดนะครับ กระดิ่งตามจริงเนี่ยนะครับ อย่าลืมไปติดตามในไลฟ์สดนะครับ ร้านคังปากนํ้า KP นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ร้านคังปากนํ้า KP มีไลฟ์สดแบ่งปันพระแท้ ท่านใดที่อยากศึกษาราคาพระแบบเรียลไทม์หรือว่าไปดูผลงานผมที่ผมเพิ่งเช่าพระมา หรือว่ามาแบ่งปันพระกันแบบมันๆเนี่ย มาชมพระกันหลากหลายเนี่ย แบบไลฟ์สดนะ ติดตามหน้านี้มาพูดคุยกันได้นะ ในไลฟ์สดทุกวันอังคารวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงหน้าเพจร้านคังปากนํ้า KP เลยนี่หรือว่าท่านใดที่ก็อย่าไปลืมติดตามนะครับ หน้าเพจนะครับ ก็จะมีลงผลงานมากมาย ทุกท่านเนี่ยจะได้เห็นว่าวันหนึ่งวันๆเนี่ยผมทำอะไรบ้างผมลงส่วนใหญ่ผมจะลงรูปในแฟนเพจแล้วก็ลงคลิปใน YouTube คังปากนํ้า KP นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษวันหนึ่งนะครับ ก็ได้เช่าพระจาก พี่ๆใน FC จากทาง YouTube นะครับ พี่ท่านนี้เนี่ยเขาเห็นคลิปจากทาง YouTube นะครับ ก็ส่งรูปมาทาง LINE นะครับ ผมก็ได้นัดหมายกับพี่เขาแล้วก็ได้เช่ามานะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปี 97 นะครับ นะครับ ก็พี่เขามาเป็น FC จากทาง YouTube นะ ผมก็นี่พี่เขามีนี่ได้พระแท้ไปก็รับเงินสดกลับไปทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย พระที่ท่านขายไปจะเก๊หรือจะแท้นะครับ ไม่กังวลเลยว่าผมจ่ายปุ๊บจบเมื่อนั้นนะครับ พี่เอาเงินไปใช้ได้ตามสบาย ขอแค่เอาเป็นว่า พระเนี่ยนะ มีพี่บางคนนะเดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังให้ฟังนะครับ เพราะว่ามีพี่บางคนเนี่ยถามว่าขายพระเนี่ย แล้วบาปไหมหรือผิดไหมนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ถ้าท่านที่นำพระมาปล่อยหรือมาแบ่งปันนะครับ หรือจะให้แบ่งปันให้ใครก็ได้นะครับ จะปล่อยให้ใครก็ได้นะ ผมพูดตรงว่าถ้าท่านนำเงินนั้นไปทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ไปลงทุนไปซื้อของจำเป็นไปใช้สิ่งที่จำเป็น หรือว่าไปทำอะไรชีวิตในประจำวันนะครับ สิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นการพนันหรือว่าเอาไปทำร้ายผู้อื่นนะครับ มันก็จะเป็นไม่ใช่มันจะเป็นไม่เป็นบาปนะครับ ถ้าเราเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับพูดตรงนะ การแบ่งปันพระเครื่องเนี่ย การปล่อยพระเครื่องเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับผม เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านถามมาว่าเฮ้ยถ้าปล่อยพระเครื่องเนี่ยจะผิดไหมหรือว่าจะบาปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมพูดตรงถ้าทุกๆท่านเนี่ยปล่อยปุ๊บนำเงินไปใช้สิ่งที่จำเป็นหรือว่าเงินไปลงทุนนะครับ แต่ถ้ามันไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือว่าอะไรอย่างไรก็ตามเนี่ยนั่นคือผิดนะครับอ่ะเรามาตอนที่พระนี้ดีกว่าหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปี 2497 เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ดูยังไง พิมพ์นี้นะครับ เอาว่า top star เลยคือเก๊ดี พิมพ์นี้เนี่ยเก๊ดีมากๆนะครับหลายหลายท่านเนี่ยจะรู้ว่าพิมพ์นี้คือพิมพ์อะไรนะครับองค์นี้นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้คือพิมพ์กลางหน้ากลมยอดนิยมตลอดกาลนะครับ ผมตั้งชื่อพิมพ์นี้เลยกลางหน้ากลมยอดนิยมตลอดกาลตอนที่ผมเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่ๆก็ได้เห็นพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์แรกนะเนื้อว่านนะครับเป็นเพราะว่าพิมพ์นี้พบเจอได้บ่อยและเก๊โคตรเยอะเลย <laughs> เก๊เยอะและเก๊ดีด้วยนะครับพิมพ์นี้นะครับหลายๆท่านอาจจะระแวงนะครับรู้ๆกันอยู่นะครับว่าพิมพ์นี้จะเก๊ดีนะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ที่เจอเยอะมากๆนะครับมีทั้งเก๊ก็เยอะแท้ก็เยอะนะครับปะปนกันไปนะครับอยู่ที่ว่าใครจะได้ของแท้ใครจะมีของเก๊นะครับอยู่ที่บ้านนะครับก็ส่งรูปมาทางไลน์หาผมได้นะครับหรือว่าอย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับถ้าท่านใดที่อยากเห็น ผมนะครับทำคลิปต่อไปเรื่อยๆอย่าลืมกด1ในคอมเมนต์นะครับทั้งแฟนเพจทาง YouTube Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับมาเรามาเจาะลึกพิมพ์กลางหน้ากลมกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวอย่างแรกผมจะบอกถึงลักษณะพิมพ์ก่อนนะครับพิมพ์กลางหน้ากลมนะครับหน้าท่านจะเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้เลยแล้วดูฟอร์มพระนะฟอร์มพระจะเป็นอย่างนี้เลยนี่พิมพ์กลางนะฟอร์มพระเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวแบให้จำแม่นๆกันไปก่อน ฟอร์มพระจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับฟอร์มพระจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ฟอร์มพระเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าท่านพิมพ์กลางหน้ากลมนะครับหน้าท่านจะกลมๆดิกๆนิดนึงนะครับจะกลมๆร่ำๆอ้วนๆนิดนึงนะครับเนี่ยจะกลมๆนิดนึงนะครับนี่นะครับองค์นี้ลึกมากนะครับองค์นี้ลึกดีนะครับเนี่ยดูทรงพิมพ์ ทรงแขนท่านเนี่ยเห็นองค์ผมเสร็จปุ๊บนะแคปหน้าจอไว้ นะ แล้วไปเปิดในเน็ตดูพิมพ์ว่าหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางหน้ากลมท่านเอารูปอีก 2-3 องค์เนี่ยมาเทียบดูว่าเฮ้ยจุดเหมือนคืออะไรและท่านลอง search พิมพ์กลางอื่นๆพิมพ์กลางชะลูดอะไรต่างๆเนี่ยอื่นๆเนี่ยลอง search ดูว่าแตกต่างกันยังไง อันนี้คือผมแนะนำนะครับศึกษาลองศึกษาดูนะครับ แล้วเรามาเจาะลึกพิมพ์กลางหน้ากลมดีกว่าองค์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกถึงสภาพก่อนองค์นี้เนี่ยผมพี่เจ้าของบอกว่าน่าจะสมัยก่อนน่าจะเลี่ยมเก่ามา น่าจะเลี่ยมเก่ามานะครับเนี่ยมีรอยกระท้อนเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็หน้าพลาสติกน่าจะกดตรงหน้านะ เนี่ยผมสันนิษฐานว่าพลาสติกสมัยก่อนเนี่ยน่าจะบีบกดตรงหน้า นะครับพลาสติกเก่าๆเนี่ยเวลาบางทีผ่านการเวลาไปนานเนี่ยบางทีอาจจะกดตรงหน้านะกดโดนตรงหน้านะครับก็ทำให้หน้าบางทีอาจจะบี้นะแต่มีเค้าโครงหน้าตาอยู่นะครับแต่ว่าปากจะไม่ติดนะครับผมว่าสมัยก่อนองค์นี้สวยแต่ถ้าเนี่ยองค์นี้จะเห็นว่าเค้าโครงเนี่ยมีเค้าโครงหน้าอยู่นะครับเนี่ยจะมีเค้าโครงหน้าอยู่นะแต่ว่าผมว่าน่าจะโดนพลาสติกบีบเข้าไปก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับนี่องค์นี้แท้ดูง่ายเลยองค์นี้เนี่ยตอนแรกผมหยิบหลังขึ้นมานี่แท้แบบโอ้โห แท้นะครับแท้ดูง่ายๆเลยหลังนี้เนี่ยแคปหน้าจอไว้ได้นะครับเนี่ย ดูเนื้อหาดูดิครับโอ้โหนี่ชัดเจนเลย นี่ชัดเจนเลยนะครับหลังเนื้อหาเนื้อว่านนะครับดูดิครับหลังเนี้ย ดูง่ายนะครับดูง่ายๆเลยแล้วเดี๋ยวผมมาเจาะลึกเรื่องพิมพ์กันก่อนดีกว่านะครับ เนื้อว่านกลางหน้ากลมนะครับเนี่ยดูตาท่านตาท่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามีตาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีความลึกนิดนึงนะครับเป็นทรงพิมพ์อย่างเงี้ยไม่ใช่ตาเป็นแบบเม็ดๆนะตาจะเป็นแบบลึกลงไปนะครับเป็นมิติลึกลงไปเนี่ยนี่เห็นชัดเลยเนี่ยจะเป็นหลุมลึกลงไปนะจะเป็นหลุมลึกลงไปนะครับแล้วจำทรงหน้าดีๆนะครับจำทรงหน้าดีๆองค์นี้จะมีความฉ่ำๆเหงื่อตรงหน้าหน่อยเนี่ยจะโดนเหงื่อหน่อยเหมือนพลาสติกแตกหรือว่ายังไงตรงหน้าเนี่ยทำให้เหงื่อเข้ามาตรงหน้านะครับเนี่ย บริเวณเนี้ยจะสีจะเข้มๆและบริเวณทำไมผมถึงพูดว่าฉ่ำเหงื่อเพราะว่าเนี่ยครับท่านลองดูบริเวณตรงอื่นเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเนื้อว่านแห้งๆเนี่ยจะเป็นเนื้อพวกเนี้ยเนื้อโซนออกขาวๆหน่อยใสๆหน่อยถ้าโดนเหงื่อจะเป็นสีเข้มๆดำๆหน่อยคล้ำๆหน่อยนะครับเนี่ยเนื้อว่านจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาพระโดนเหงื่อนะครับเนี่ยจะมีแห้งๆเนี่ยครับโซนแห้งๆก็มีเนี่ยแห้งๆจะแห้งๆฟลุ้งๆนะครับเนี่ยแล้วมาดูพิมพ์นะครับดูทรงพิมพ์หน้าต้องจำพิมพ์แม่นๆนะครับเนื้อว่านนะครับแล้วดูคอเนี่ยคอบางองค์เนี่ยจะมีเส้นนะครับพวกเนี้ยนะครับนี่ชัดเจนเลย เนี่ยคอบางองค์จะมีเส้นนะครับเนี่ย พวกเส้นพวกนี้ นะครับบางองค์จะมีเนี่ย เส้นยึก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 เนี่ยเส้นตรงคอพวกนี้เป็นเส้นสายพวกนี้เนี่ยเส้นยึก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 เนี่ยดูลองแคปหน้าจอดูได้นะ เส้นยึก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 เนี่ย เนี่ยเส้นยึกยึกเนี่ยนะครับดูครับและดูเส้นสังกติลึกๆคมๆนะเส้นสังกติต้องลึกๆคมต้องคมๆอย่างนี้นะเนี่ยเป็นคมๆอย่างนี้เลยนะโอ้นี่ชัดเจนดีนะครับเนี่ยคมๆเป็นแท่งขึ้นมานะคมๆอย่างนี้เลยนะครับห้ามเบลอเด็ดขาดเก๊จะเบลอแต่พิมพ์เนี่ยเนื้อว่านเก๊ใช้ได้นะครับแต่เนื้อเนี่ยเก๊ไม่เหมือนเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเรื่องเนื้อนะครับแล้วดูวงแขนนะครับเนี่ยดูวงแขนนะครับความลึกความอะไรเนี่ยความเป็นมิตินะความเป็นมิติแล้วดูความคมของมือนะครับเนี่ย นิ้วมืออะไรต่างๆดูความคมนะดูปลายนิ้วมือเนี่ยเส้นสังกติปุ๊บปลายนิ้วมืออะไรต่างๆดูความคมการวางมือนะครับเนี่ยวงแขนนะลองจำให้แม่นๆดูนะครับแล้วดูเข่าท่านนะครับขาพาดยังไงนะครับเนี่ยพาดอย่างนี้ตรงนี้มีหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะเป็นหลุมตรงกลางเล็กหลุมจุ่มลงไปเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะมีหลุมนิดนึงนะครับเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้นะครับจะมีหลุมนิดนึงนะครับนี่นะครับตรงบริเวณตรงนี้นะเนี่ยลองสังเกตดูเนี่ยจะเป็นเหมือนหลุมลงไปเนี่ยเห็นไหมตรงบริเวณที่ผมไม้ดูไม้จิ้มลงไปนะ จะเป็นหลุมนิดนึงเห็นปะนี่จะเป็นหลุมนิดนึงเห็นปะนะครับแล้วบัวเนี่ยตัวบัวต้องคมๆนะครับเนี่ยบัวงี้เลยต้องเป็นแบบ คมกิ๊บกิ๊บห้ามเบลอนะ คมกิ๊บกิ๊บห้ามเบลอดูบัวนะครับเนี่ยคมกิ๊บกิ๊บเป็นสันสันสันแต่ละบัวเนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ยบัวเนี่ยเป็นสันนะตรงกลางดูช่องว่าง นี่สำคัญนะครับช่องว่างช่องไฟนะของบัวนะดูดีๆนะครับช่องไฟของบัวนะบัวแล้วดูบัวองค์ไหนสวยตรงไหนสวยๆเนี่ยจะเป็นแหลมขึ้นนะ จะเป็นแหลมขึ้นนะจะเป็นสันขึ้นนะดูดิครับ บัวจะเป็นสันขึ้นนะตรงไหนแหลมๆเนี่ยชัดเจนเลยนะครับจะเป็นสันขึ้นนะครับจะเป็นสันขึ้นนะดูดิครับเนี่ยจะเห็นว่าพระแท้เนี่ยเป็นยังไงนะครับดูบัวเนี่ยดูเรียงกันดินี่สวยแบบว่าใช้ได้นะแล้วก็อาจจะบางจุดอาจจะตื้นๆนิดนึงเนี่ยนะครับบางทีกดเวลากดพิมพ์หรือว่าการผ่านการใช้งานมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วดูดิแต่ว่าเป็นสันขึ้นดูดิครับคมกิ๊บๆเลยเนี่ยดูดิดูความคมดูเส้นบัวเนี่ยความคมกิ๊บๆความละเอียดของพิมพ์นะดูดีๆนะครับจำให้แม่นๆและเรามาต่อที่ด้านข้าง เราจะพูดถึงยังไม่เจาะลึกเนื้อนะครับด้านข้างเนี่ยขององค์พระเนี่ยจะมีรอยตัด ดีชัดเจนดีกว่าชัดเจนเลยเนี่ยรอยตัดนะครับจะมีรอยตัดนะเนี่ยพวกรอยตัดเนี่ย นะครับจะมีรอยตัดนะเนี่ยรอยตัดนะเนี่ยรอยตัดนะครับจะมีพวกรอยตัดนะครับเนี่ยเนื้อว่านเนี่ยจะมีพวกรอยตัดรอยตัดพวกนี้สำคัญนะครับรอยตัดพวกนี้สำคัญนะครับเนี่ยรอยตัดพวกนี้สำคัญนะครับ นี่รอยตัดพวกนี้สำคัญนะ นี่รอยตัดพวกนี้สำคัญนะ ลองดูเนี่ยรอยตัดพวกนี้สำคัญนะครับและพระเนื้อว่านเนี่ยดูอีกข้างหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยรอยตัดพวกนี้สำคัญนะครับอันนี้มีกระเทาะนิดนึงเดี๋ยวดูว่าจุดสำคัญเนี่ยจุดนี้ก็ดูได้นะครับเนี่ยมีรอยตัดนะครับเนี่ยรอยตัดพวกนี้สำคัญเนี่ยรอยตัดพวกนี้นะครับเนี่ยนะครับ พวกนี้สำคัญนะครับรอยตัดนะครับแล้วดูก้นจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนื้อว่านเนี่ยนะครับดูนะครับโอ้โหนี่แท้ดูง่ายๆเลยนะ โอ้โหดูดิครับก้น ก้นเป็นอย่างนี้นะก้นเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วถ้ามองพระมองพิมพ์จากด้านล่างขึ้นมานี่นะ โอ้โหดูคออะไรต่างๆดูความลึกนะ จบเรื่องพิมพ์พระและองค์ประกอบโดยรวมไปแล้วเรามาเจาะลึกเรื่องเนื้อกันดีกว่า เนื้อว่านนะครับเนี่ยทำไมผมถึงว่าบอกว่าพลิกหลังนี่มาแท้เลยดูความละเอียดดูความแบบเป็นธรรมชาตินะของเนื้อนะครับเดี๋ยวผมค่อยซูมอย่างนี้ดีกว่า ดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อนะครับเนี่ยดูความละเอียดนะเวลายกหลังขึ้นมาเนี่ยผมชอบดูตรงนี้นะมันจะมีผมเรียกว่าจะมีมวลสารนะครับ มวลสารของเนื้อว่านเนี่ยที่ผมใช้ดูนะครับเนี่ยจะมีพวกหินเม็ดดำๆผมเรียกว่าหินมรกต โดยส่วนตัวนะครับแต่ว่าคนอื่นเรียกว่ายังไงผมไม่รู้แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเรียกว่าหินเม็ดมรกต นี่ ทำไมผมถึงเรียกว่าหินเม็ดมรกตจะได้จำง่ายๆนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตดู จะมีเวลาดูเนื้อพระเนี่ยเวลาไกลๆเนี่ยเวลาแสงสะท้อนลงมาเนี่ยจะมีเห็นว่าจะมีวาวๆนะสะท้อนพวกเนี้ยนะเนี่ยสะท้อนพวกนี้นะ เนี่ยสะท้อนนะสะท้อนไฟนะหินพวกเนี้ย นะครับ หินพวกเนี้ยสะท้อนไฟนะครับ ผมเลยเรียกว่าหินมรกตจะสะท้อนไฟเนี่ยหินเม็ดดำๆเนี่ย เดี๋ยวส่องให้ดูเนี่ยเดี๋ยวลงลึกอันนี้ดีกว่า นี่นะครับ หินเม็ดมรกต นี่ เม็ดดำๆนะ เนี่ยเม็ดดำๆนะครับจะมีเม็ดขาวบ้างเม็ดดำบ้างเนี่ยหินสะท้อนไฟเนี่ยมวลสารอย่างแรกเลยนะที่ดูง่ายๆนะเนี่ยจะสะท้อนไฟวาวๆเห็นไหมเนี่ยสะท้อนไฟวาวๆอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่มวลสารอย่างแรกเลยนะเนี่ยเต็มองค์เลยนะ นี่เดี๋ยวผมส่องกล้องส่องพายดู เนี่ยเห็นปะเต็มองค์เลยนะครับเนี่ยเห็นหินเม็ดดำๆนี่โอ้โหชัดเจนเลยแคปหน้าจอไว้ได้นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยองค์นี้แห้งดีนะบ้านๆเลยนะครับดูครับดูผิวความแห้งของเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเวลาแห้งๆเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวจะ super zoom ให้อีกรอบหนึ่ง โอ้โหนี่ชัดเจนเลย นี่ชัดเจนเลยนะ โหดูหินนี่เม็ดดำๆหินเม็ดดำๆดูดิครับผมเรียกว่าหินมรกตนะสำหรับตัวผมนะครับแต่ว่าผมใช้คำเรียกเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นมวลสารเม็ดหินเม็ดมรกตที่ผมพูดนะครับแต่ว่าใช้คำว่าความจำแทนได้นะครับว่าเอ้ยเราเข้าใจว่าหินเนี่ยมันเป็นยังไงรูปทรงมันเป็นยังไงจำว่าเป็นหินเม็ดมรกตหรือการจะได้จำว่าเฮ้ยเวลาส่องเข้าไปเนี่ยเวลาโดนแสงเนี่ยจะแวววาวนี่หินเม็ดดำๆเนี่ยนะเต็มองค์พระเลย นี่เห็นไหมเวลาโดนกระทบแสงเนี่ยจะวาวๆเห็นไหมเงาเงาเห็นไหมนะครับเนี่ยที่เต็มอยู่ผิวองค์พระเนี่ยหินเม็ดมรกตพวกนี้นะครับเนี่ย ผมเรียกว่าหินเม็ดมรกตนะดำๆพวกนี้นะครับ นี่ผมเรียกใช้เรียกแทนเพราะว่าจะได้เข้าใจง่ายๆกันนะครับนี่ นี่แบบเจาะลึกเลยอินไซต์ไปเลยเนี่ยแคปหน้าจอไว้ได้นะครับหยุดคลิปแล้วก็แคปหน้าจอเป็นความรู้กันได้เพราะว่าเจาะลึกอย่างเงี้ยน้อยครั้งจะมีนะครับเนี่ย เวลาท่านดูในรูปก็อาจจะไม่เห็นชัดขนาดนี้นะแต่เวลาเจาะลึกลงไปอย่างเงี้ยท่านก็จะเห็นนะครับดูเลยนี่ชัดเจนเลยนะ นี่ชัดเจนเลยนะครับโอ้โหแบบ นี่ชัดเจนเลยหินมรกตเม็ดดำนะและอย่างต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยเม็ดขาว เม็ดขาวเนี่ยห้ามลอยนะครับเม็ดขาวเนี่ยห้ามลอยแบบลอยผุดๆออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเม็ดขาวส่วนใหญ่ต้องฝังลึกลงไปแน่นๆเนื้อท่านเนี่ยจะหนึกๆนุ่มแข็งๆนะเนื้อว่านเนี่ยจะหนึกนุ่มนะ เนื้อมวลสารจะแน่นๆเลยนะครับดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับเม็ดขาวนี่บริเวณตรงนี้มีนะ องค์นี้นี่เท่อย่างหนึ่งนี่มีแบบมีกระเทาะเนื้อเห็นเนื้อด้านในนิดนึงท่านจะเห็นว่าเม็ดขาวเนี่ยฝังลึกอยู่ด้านใน เม็ดขาวฝังลึกอยู่ด้านในเนี่ยโซนกระเทาะนิดนึงนะผิวเปลือกบนหายไปหน่อยทำให้เห็นเม็ดข้างในเดี๋ยวเรามาส่องกันนี่ทีเด็ดเลยเนี่ยอย่าลืมแคปกันนะครับ สาระความรู้นะครับเท่าที่เวลาผมได้พระมาผมก็ทำอย่างนี้นะครับถ้าท่านใดที่ชื่นชอบกด1ในคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆของทุกๆท่านเนี่ยได้ชมคลิปนี้กันนะครับและอย่าลืมนะครับมีพระอยู่ที่บ้านนะครับตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านทุกสภาพนะครับยินดีรับใช้นะครับหลัก10 10 ล้านก็ยินดีรับเช่านะครับมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเรามาเจาะลึกนี้กันดีกว่านะครับ นี่เนื้อในดูเลยนี่ชัดเจนเลยนะ โอ้โหเห็นไหม เห็นไหมครับเม็ดขาวๆฝังอยู่ในเนื้อนี่ เม็ดขาวๆฝังอยู่ในเนื้อแน่นๆเลย โหนี่ชัดเจนเลยนะเนี่ยเห็นไหม เม็ดสีขาวๆฝังแน่นๆอยู่ในเนื้อนี่เนื้อในของท่านเลยนะ นี่เม็ดสีขาวๆพวกเนี้ยฝังแน่นอยู่ในเนื้อนี่ครับโหนี่ชัดเจนแบบนับหนึ่งเลย เนี่ย ฝังแน่นอยู่ในเนื้อนะเวลาเนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วดูดิครับเนี่ยบางจุดนี้มีกระเทาะเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็จะเห็นเนื้อในนะ ท่านก็จะเห็นว่ามีเม็ดแดงนิดหน่อยนะแล้วมีเม็ดขาวๆนะครับจะมีเม็ดแดงด้วยนะครับเนื้อท่านจะมีเม็ดแดงๆด้วยนะครับเม็ดสีแดงๆเล็กๆนะครับ เนี่ยจะมีด้วยนะครับแต่ท่านดูดิเวลาที่เนื้อพระแบบปกติเนื้อเม็ดขาวเนี่ยจะออกมาให้เห็นเนี่ยลอยๆเนี่ยน้อยมากนะของเก๊เนี่ยชอบลอยๆลอยแบบเยอะๆเลยของเก๊เนี่ยชอบนะครับแต่ว่าของแท้เนี่ยจะฝังลึกลงไปฝังแบบลึกแน่นเลยนะเนี่ยบางจุดเนี่ยที่จะมีกระเทาะเรื่องตอนเลี่ยมเนี่ยนะครับ เนี่ยบางจุดจะเห็นเม็ดขาวฝังข้างในเลย ฝังลึกๆแน่นๆห้ามลอยนะครับห้ามลอยแบบเหมือนแบบ ไม่เข้ากันนะครับไม่เข้าไปกับเนื้อนะห้ามลอยเด็ดขาดนะครับภาษาเซียนเขาเรียกว่าลอยนะ พวกนี้ห้ามลอยนะครับไม่ขาวๆนะครับนี่ดูดิครับ โอ้โหแน่นๆเลยเนื้อท่านนี้แน่นกิ๊บเลยนี่แคปหน้าจอไว้ได้นะครับเนี่ยชัดเจนดีชัดเจนดีนะครับโอ้โหวันนี้กล้องชัดด้วย โดยส่วนตัวนี่ชอบนะที่ผมทำคลิปแนวตั้งไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะ เพราะว่าเสมือนจริงที่สุดเสมือนจริงกว่าแนวนอนโดยส่วนตัวผมชอบคลิปแนวตั้งเพราะว่าดูเหมือนจริงกว่าแนวนอนดูเหมือนท่านถือพระแล้วก็ส่องไปพร้อมๆกันนะ เนี่ยนะครับดูเหมือนท่านถือพระแล้วส่องกล้องไปพร้อมๆกันเนี่ยมันจะเห็นแบบเหมือนแบบแนวตาของเราแนวนอนมันดูแบบ มันพูดไม่ถูกอธิบายไม่ถูกอ่ะมันก็สบายตาดีแหละแต่ว่าผมว่าแนวตั้งเนี่ยชัดเจนกว่านะครับโดยส่วนตัวนะครับเลยชอบทำคลิปแนวตั้งมากกว่านะครับอ่ะดูนี่ครับฝังเห็นไหมเม็ดขาวๆฝังลึกอยู่ข้างในเนื้อ และเนื้อว่านนะครับเวลาที่ บางองค์ที่โดนเหงื่อ มีความชื้นบางทีจะมีไขนะบางองค์ที่บางทีเก็บรักษาไม่จำเป็นที่ต้องใช้งานนะเก็บรักษาบางองค์นะครับก็มีไขนะเนื้อว่านก็มีไขนะครับเนี่ยไขจะอมขาวๆเหลืองๆนะครับขาวๆเหลืองๆนะครับเดี๋ยวดูนี่ บางองค์ก็มีไขแต่องค์นี้น้อยนะครับองค์นี้ไขแทบจะไม่มีเลยนะไขท่านจะมันๆขาวๆอมเหลืองๆนะครับนี่องค์นี้จะมีเม็ดแดงบ้างมีไข่เล็กน้อยนะ มีไข่เล็กน้อยนะครับเนี่ยมีไข่เล็กน้อยนะครับเนี่ย ไข่ท่านจะอมเหลืองๆนิดนึงขาวๆอมเหลืองๆนะไข่ของเนื้อว่านนะเวลาโดนความชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ดูดิครับโอ้โห นี่แท้แบบเบสิกเลย แท้ชนิดที่เรียกว่า โอ้โหนี่นะเนื้อว่านต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเนื้อขาวๆเม็ดขาวเนี่ยฝังลึกลงไปด้านในนะ เม็ดขาวฝังลึกลงไปด้านในนะครับ โอ้โหนี่ เบสิกนะ เส้นสังกติลึกๆคมๆนิ้วมือชัดๆบัวคมๆนะ โอ้โห องค์ประกอบนี่ครบถ้วนดี ดูปลายก่อนดู นี่ดูดิครับความเป็นธรรมชาตินะเม็ดขาวๆฝังลึกเนี่ย ชัดเจนนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับคลิปเนี่ยผมพูดตรงนะที่ผมเรียกเป็นสั้นเพราะอะไรปะ เพราะว่าคลิปเนี่ยนะเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะ คลิปทำคลิป แบบว่าชี้ตำหนิพระเนี่ยนะทำแบบ10 กว่านาทีเนี่ยผมว่ามันไม่ครบอะ โดยส่วนตัวมันว่ามันไม่ครบนะครับผมชอบทำแบบ20 กว่านาทีอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านใดชอบคลิปทำคลิปชี้ตำหนิพระอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดพระองค์ใหม่ๆที่ผมนำมารีวิวนะครับใน YouTube นะครับและอย่าลืมคอมเมนต์กด1ให้ผมหน่อยนะครับถ้าอยากเห็นคลิปชี้ตำหนิอย่างนี้ต่อไปนะครับ แล้วท่านใดที่มีพระเครื่องอยากปล่อยนะครับสามารถส่งรูปมาทางไลน์นะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับในคอมเมนต์ก็จะมีปักลิงก์ไว้นะครับกดลิงก์เข้าไปมันจะเด้งไปที่ไลน์แล้วก็ส่งรูปพร้อมเบอร์โทรมานะครับเบอร์ติดต่อผมในนี้นะครับ ID ไลน์ผมเบอร์นี้นะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจร้านคังปากน้ำ KP นะครับถ้าท่านใดตามหาพระแท้อยู่อยากเช่าพระแท้ๆการันตีโดยผมนะครับคังปากน้ำครับก็อย่าลืมไปติดตามไลฟ์สดนะครับวันอังคารกับวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับหน้าเพจร้านคังปากน้ำ KP หรือว่าท่านใดที่อยากศึกษาพระเครื่องกลไกราคาณปัจจุบันอย่าลืมไปติดตามไลฟ์สดวันอังคารกับวันพฤหัสแล้วก็ท่านอยากติดตามผลงานแบบเรียลไทม์ไปติดตามหน้าเพจได้นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube อย่าลืม Subscribe นะครับในเพจในช่อง YouTube คังปากน้ำ KP นะครับ Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดพระองค์ใหม่ๆนะครับเป็นสาระความรู้ทุกๆท่านนะครับพูดตรงเลยนะครับท่านใดมีพระอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมแบ่งปันผมได้นะครับผมคังปากน้ำยินดีรับใช้ 24 ชั่วโมงเลยครับด้วยเงินสดนะครับไปหาถึงที่บ้านนะครับก็วันนี้ ไม่มีอะไรแล้วเนอะนะครับเจาะลึกกันไปนะครับผมก็พยายามทำคลิปออกมาให้แบบ ครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยกันกับพระองค์นั้นๆที่ผมเพิ่งเช่ามานะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับคังปากน้ำสวัสดีครับ